เคยทำงานอยู่หนองคายอยู่บึงกาฬเนาะครับ
อืม
ค่าน้ำมันไปอย่างเดียวประมาณสามพันอะ
นั่นแล้วผมตอนนั้นผมจะเอาหก
น้ำมันนะ
หนองคาย
พัน
ใช่
เลยหนองคายไปอีก
พูดแกพูดกระลอกกระแลกพูดเลยผมไม่ชอบเลย
เลยหนองคายเลยโน่นไปข้างบึงกาฬน่ะ
พญานาคอะไรอ่ะพญานาคอะไรพระฤาษีพญานาคอะไรนี่แหละ
นั่น
ที่เขามีไอ้ไอ้ไอ้
นั่นแหละ พญานาคนะมันอุดร
เอามา รวมมิตรเลย
อันนี้แกว่าหนองคายเลยหนองคายไปอีก
โอ้ยขายรถอีกแพงอีก
จากหนองคายที่เขาเหมาไปน่ะพันสองจากหนองคายไปนะไปอีกอ่ะ
เหมาพันสองน้ำมันอย่างเดียวนะ
เอ้ยไหนค่ากินค่าอยู่ไหนรถ
ค่ารถค่าเรือเนี่ยอย่างน้อยๆก็
เออ
แล้วมาจากสุรินทร์นี่มาจากที่นี่แล้วก็เหมาไปหนองคายใช่ไหม
นน อืม
ตะคูณตอนนั้นมาจ้างตะคูณให้ไปตะคูณก็จะไปแล้วพอนั่นเสร็จมาตอนเงินหมื่นหกอ่ะ
พูดกับแกพูดกับล็อกแรกพูดเลยไม่อยากเชื่อ
บอกตะคูณบอกว่า เอาหกพัน แกก็จะไปแล้ว
หกพันก็หมายความว่าเราเลี้ยงเขาด้วยนะคิดว่าช่วยเขานะ
ทำรถทำลาแล้ว พอผลสุดท้ายแกบอกไม่ไปแล้ว
ใช่
ก็เลยอยากช่วยเขานะเขามาอ้อนมาอะไรเอาไป
นี่เอารถไอ้ปู
หกพัน
ก็ไป
ไปไหม
นะค่าน้ำมันพี่พี่ตีไปสองพันไปกลับสี่พันแล้ว
แต่อย่างรถเก่าๆอย่างเราก็ไม่แน่เราไม่เคยไป
ยังยังไม่มัน เผื่อมันเสียไง
เป็นไรถ้าไปถึงหนองคายกลัวมันตะเลิดหนองคายไปฝั่งนู่นใช่
เออ
ตะเลิด
ไหม
เออตะเลิด
แน่นอน
มันไม่ได้อยู่ในจังหวัดนะ
ตะเลิด
บ้าน
อืมก็เหมือนเราสุรินทร์น่ะ
บ้านเขาเออ
อืม
สุรินทร์ก็นู่นเขตชายแดนสมมติไปมาทางชัยภูมิใช่ไหม เลยสุรินทร์ไปอีกนู่นทางนู่นน่ะ
แต่แกไม่ฟังใครหรอกแกจะไปแกจะไปแล้ว
อืม
ไว้ก็เถอะ
แกขายขวดแล้วเมื่อกี้
เพราะว่ามันเลยออกจากในเมืองเยอะอยู่หลายกิโลเลยแหละ
ไกล ต้องออกไกลอยู่แล้วที่ว่าอยู่ในหนองคายเลยนะไม่มีหรอกเหมือนเราเหมือนเขาเลย
โอ้ย
สุรินทร์
มันไม่มีหรอกพวกเราจะอยู่ในเมืองเลยอะ
เออถ้าว่าอยู่ในเมือง
ในเมืองเลยจะพอกะได้อยู่
อย่างหนึ่ง
ไกลอยู่หนองคายผมเคยทำงานอยู่นู่น
เออไกลผ่านอุดรก่อนนะเนาะใช่ไหม
เนี่ย ผ่านสิผ่านขอนแก่นอุดรไปนู่น
เออ อุดรขอนแก่นไปแล้ว
อะไรอะ
ใช่
อุดรขอนแก่น ไปอะไรนะ
ผมไปถึงอุดรแค่อำเภอเพ็ญนะแต่เส้นทางของหนองคาย
ที่ที่เขาจุดจุดจุดพลุอะไรพญานาคอะไร
เยอะ โอ้ยที่ทาง
นั่นแหละหนองคายนครพนมแถวนั้นจุดหมดแหละ บึงกาฬแถวนั้นนะ
ไม่อยากขับรถขับเรือไปไกลหรอกมัน
วันนี้เราขายเศษวัสดุครับ
เอา เอา โอเค
วัสดุ ถ้าจะเด็ดจ้าละวันนี้
โอ้ยบอกว่าแล้ว มันหมดนะฝนฝน ว่าหนาวก็ไม่เห็นหนาว
มันหนาวเย็นๆอย่างนี้แหละกลางคืนหน่อยนึง
ไม่รู้ล้วนๆหรือเปล่า เอาแอร์บาเกงคิวไป เอาแอร์ไง
อันนี้เอาไปอย่างนี้เนาะ
กลับไป
มันมันเปื่อย
ไม่มันใส่หมดใช่ไหม
ใส่หมดใส่หมด
ใส่เลยเอาถุงปุ๋ยเปลี่ยนเขาก็ได้ตัว
ถุงปุ๋ยมี
น้อยก็มีเยอะสำคัญ แต่ยังดีก็อยากใส่ พ่วงแก้วคลายนะให้ไว้กับไปกันนี่ มัน
หมาของเจ๊ฮอดเลยตะเลิดมาเลย
อืมเห็นอยู่วันนั้นนะ <coughs> เห็นเต็มรถอยู่
จ้า จ้า เดี๋ยวให้ไปเอาเดี๋ยวก็จะเลือกตั้ง
แกจะหนีไปหาผัว
ใช่ไหม ไปหา
<laughs> ใคร
แกคิดถึงผัวหลาย
ใคร
ไปไอ้นี่เลยนะอะไรหนองคาย
ใครอ่ะ
ปะฮอด
อ๋อไปหนองคาย
ผัวเขาไม่อยากเอาหรอกแต่แก
หนองคาย
อืม
เพิ่งไปเฉย
ผัวไม่ให้ไปผัวบอกไม่ต้องไป
ผมให้ไปแล้วจะไป
อยากไป
เออไปยัง
เออ
ได้เขา
ไงก็ได้ไปเขา
อยากไปอย่างนั้นนะอยากไป
แกบอกเมย์ไม่พูดให้ใครฟังละอายเขาจะไม่อยากไม่อยากไม่อยากบอกให้ใครเลย
อืม ไปเดี๋ยวก็ได้กลับมาอีกตัว
แกฮอต
ผัวก็โทรคุยกับเราไงเขาบอกว่าไม่ต้อง
เปล่าอีก เออ
ไม่อยากให้ไปซ้ำ
ให้แกมาหรอก
อืม
ทีนี้เราบอกแกเดี๋ยวแกก็จะนั่นเอาเราก็เลยบอกว่าป้าฮอด
เอาไอ้ฮอ ไอ้ฮอต
ก็ให้ผัวมาอยู่นี่ซะหมดเลย
จะเอาครับ
คนจะไปอ่ะห้ามเขาไม่อยู่
เขาไม่มาแล้ว
ไม่มาหรอกจ้างเขาไม่มาเอาด้วย
เขาไม่เอา เขาบอกว่าเขาไม่เอาว่ายังไงไม่รู้แบบว่า แก เราก็ไม่รู้เนาะแต่ผัวก็คุยกับเราอยู่ว่า ไม่อยากให้แกไป
แกก็จะมึนไปเนี่ยนะ
แกว่า
รักเขามาก
เออรักเขามากจะเป็นจะตาย อือแกแล้วก็มีเกมสังหารดูจะจบมั่ง
เจ็ดสิบแล้วนะ
แกอายุขนาดนี้เลยยังรักได้
<laughs> เจ็ดสิบแล้วเหรอ
ก็อยู่ไปธรรมดากับลูกกับเต้าไหมเนาะ
อีกเนาะ
ลูกก็อยู่ด้วยนะนะมีเพื่อนแล้วนะ
ทำหาคนแก่แถว
อืม
ถ้า
นี้จะได้
ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปอย่างเนาะนี่มีเพื่อนแล้ว
เอ๊ะ อายุ
ไอ้
ตั้ง
มันไม่ต้องหาหรอก
นั่นมันอ่อนแอน มัน
มันมันเหนื่อย
จะถึงเจ็ดสิบแล้วยังเข้าหา
ไอ้อย่างเรานะมีจริง แต่เราไปบ้านเราไม่ได้
อืม
เรามีมีปัญหา แต่เราไม่ได้อยากได้หรอกคนเราอะนะอืมแต่ทีนี้
แบบนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกันแล้ว
อย่าไปดิ้นรนเลย
เรื่องอะไรเนาะ
<laughs> เออจะเอาไปทำอะไร
ไม่เอาไปทำทำไมเมียเขา
อย่าอย่าไปดิ้นรนเลย
ถ้าเขาไม่มากับเราเขา นั่น
ผัวก็บอกว่าไม่ต้องให้เขามาหรอกบอกเขาด้วย
รู้อยู่ตัวว่าอันไหนมันจะเอาหรือไม่เอา
แต่เราเนี่ยไปวันนี้แล้ว
อืม
ผ่านน้ำมันต้องหกพัน
โอ้
เอาแล้ว <laughs> มันเหี่ยวแล้วเออ
อืม ถ้ารถใหม่ๆก็พอไหวรถเก่าไปเดี๋ยวเสียกลางทางอีก
พอไหว ไม่ไหวหรอกรถผม
มันเสียจริงๆนะรถเก่าเนี่ย
เสี่ยงรถเสียไม่ได้ละ
รถผมเนี่ยเคยวิ่งไปไกลจริงเชียงใหม่เชียงรายไปหมดน่านเนินไปหมดแต่ว่าผมก็ อาศัยว่าเออรถมันช่วงมันดี
แกแกบอกว่าค่าน้ำมันเอาแค่สองพันก็พอแล้ว
อืม
โอ้ยไม่มีใครไปหรอก
น้ำมันสองพัน
แค่เหมาไปสุรินทร์เขาก็เอาเป็นพันแล้วเนี่ย
พันแล้ว
เออใครจะไปรถ อยากคิดไหม
แล้วตอนนี้เอารถไอ้ปูมั้งไอ้ปูมันออกรถใหม่ไง
อืม
อันนี้ร้านเขา
เอารถไอ้ปูไป
โอ้ยเขามีรถแล้ว
รถใหม่ก็กินน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าไม่
กิน
เบนซิน
ต้องกลัวเสียแค่นั้นเองรถใหม่
จะบางทีมันไม่แน่เนาะ
เออ
มันก็ไม่ใหม่หรอกรถมือสอง
อันนี้เขาไม่เอาไม่ใช่เนอะเอา
ไม่เอา
ไปก่อนนะไป
ครับ
อันนี้เคี้ยวเอา
เนี่ยลังนึง ข้าวทีเดียวเลย
ถุงนี้ใช้ได้แล้ว
แต่อันนี้
เออกิโลนึงแหละหากระจกออกน้ำ
ครับ ทุกวันนี้ใครเหมาไปไหนเนี่ยไม่ค่อยอยากไปอ่ะไปเป็นแต่ราคาถูกอ่ะ
ครับ
เราก็เสี่ยงรถเสีย <laughs> ใช่
เสียมาไม่คุ้มเคยเลยนะ
อย่างไปสุรินทร์อย่างเงี้ย มาให้ไปอย่างเงี้ยให้ค่าน้ำมันสี่ร้อยอย่างเงี้ยห้าร้อยไม่ไหว
โอ้ย นี่เขาเขาเขาเหมาให้ไปเอาปุ๋ยไอ้ของ
อืม
หนึ่งกิโลคุณ
จูโจเล่อะ
บางเพราะว่าหักกระจก
เสร็จเรียบร้อยแล้วเสียย่อยยับเลยตระกูล
อืม ก็นั่นน่ะเลย
อืมหนึ่งกิโล
ถ้ารถใหม่ๆเขาก็เขาควรอยากเที่ยวบ้างก็อาจจะเนาะ
อืม เอออาจจะ
บอกลบคูณหารอยากไปเที่ยวด้วยเออไม่เคยไปไว้เขาแค่นี้ก็เออไอ้นั่นอีกอย่างหนึ่ง
นิดๆหน่อย
แต่อย่างผมนี่ไม่อยากอะไรแล้วมัน เยอะแล้ว จนว่า วิ่งไม่รู้จะวิ่งเท่าไหร่แล้ว
ผัวผัวยายคัดอะนะแกเหมาให้ไปเอาปุ๋ยนะเมื่อหลายปีมาแล้ว โอ้โห
ไม่ใช่อะไรนะผมขับรถจาก บุญทริกบุญนะ
ๆอืม
เชียงใหม่นะพันกว่ากิโลอ่ะ
อืม
ผมขับคนเดียวแบบฝืนบางทีหลับในยางระเบิดมาหมดแล้วนี่รถคันนี้ผมขับไปเด็ด
<laughs> รับได้อย่างระเบิด
บรรทุกการโอ้โห
โอ้ยคันนี้ไม่ธรรมดาด้วย
หลับในระเบิดยางนู่นแถวนครปฐม ไปกับลงทีเพน อันนี้เก้ากิโลคุณ